สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวอ่างปลาให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ผมก็จะซื้ออ่างปลามีอีกอ่างหนึ่งนะครับสำหรับเลี้ยงปลาทองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำอ่างปลานะครับ แล้วก็ระบบกรองแล้วก็ระบบน้ำให้ทุกคนดูนะครับเผื่อเอาไปปรับใช้กับบ่อของแต่ละคนได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพามาดูอ่างก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่างสำหรับเลี้ยงปลาทองนะครับ เป็นอ่างไฟเบอร์ แล้วก็มีกระจกนะครับ อืมส่วนอ่างเนี้ยนะครับ ระบบของระบบกรองนะครับ ก็จะเป็นกรองบนอย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอ่างนี้นะครับ ก็จะใช้ปั๊มน้ำ หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับสำหรับในการดูดน้ำเข้าระบบกรองนะครับ ระบบกรองจะมีสามช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาตรงนี้ครับ อันนี้คือก็เป็นการไหลเวียนนะครับ อืม ส่วนอ่างนี้นะครับ เวลาที่ผมเติมน้ำนะครับ ก็ผมจะมีตัวเติมน้ำอยู่ไว้ตรงนี้หน่อย เปิดตรงนี้ได้เลยครับ อืม เวลาเลี้ยงปลานะครับ เวลาที่ผมเปลี่ยนน้ำนะครับ ผมจะเปิดน้ำทิ้งไว้ แล้วก็มีตัวเดนน้ำออกนะครับ เวลาสมมุติว่าน้ำมันล้นใช่ไหมฮะ มันจะล้นออกเองโดยตรงนู้นเลยครับ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำล้นออกจากอ่างนะครับ อันนี้เราก็จะทำท่อไว้สำหรับว่าเวลาที่น้ำล้นมันก็จะออกเอง เวลาที่ผมเลี้ยงปลานะครับ ตื่นตอนเช้ามาเนี่ยเราก็จะเปิดน้ำโฟไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าให้ปลามันได้น้ำใหม่นะครับ ระบบมันก็จะดีขึ้น วิธีการของผมเลี้ยงเนี่ย ผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ จะอาศัยการเปิดน้ำอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยทำให้ปลาเนี่ยไม่ต้องปรับตัวมากครับ แล้วก็ แล้วก็มันจะไม่ค่อยตายนะครับ สมมุติสังเกตเนี่ยเวลาที่เรา เปลี่ยนน้ำอะครับ บางครั้งเนี่ยคุณภาพน้ำนะครับ ปัจจุบันกทมเนี่ยมันมีคุณภาพน้ำบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีถูกไหมครับ ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มพี่เลี้ยงปลานะครับ เราจะเจอว่า บางวันก็เปลี่ยนน้ำปกตินะครับ มันก็ไม่มีปัญหา แต่บางวันพอเปลี่ยนน้ำเยอะๆ ใส่น้ำไปนะครับ วันนี้ปลาก็มีตายนะครับ มันก็อันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งของการปลาตายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามจะเปลี่ยนน้ำนะครับ แนะนำลูกค้าทุกคนเนี่ย เต็มที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ถ่ายน้ำออกไปนะครับ ปลาเนี่ยจะได้ไม่ปรับตัวยาก แล้วก็ อาการตายของปลาเนี่ยจะไม่ค่อยมีเลยครับ อันนี้รับประกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเลี้ยงปลามานานมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย การเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ ไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่ ก็จะขัดอ่าง แล้วก็ให้ระบบกรอง แล้วก็ไปล้างระบบกรอง ส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับ เพื่อที่จะ ปลาเนี่ยจะได้ไม่ต้องปรับตัว ส่วนใหญ่ปลาเวลาตายเนี่ยครับ คนที่เปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่ค่อยเก็บน้ำสัก สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับให้ปลาเก่าไม่ต้องปรับตัวมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการเลี้ยงปลา ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกรองนะครับ ผมจะพามาดูด้านหลังนี้นะครับ ระบบกรองของผมเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามช่องนะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายจะเป็น ยู วี นะครับ แล้วก็จะมีวาล์ววาล์วลดน้ำนะครับสำหรับล้างระบบกรองทั้งหมดสามอันนะครับ อันนี้ระบบเนี่ยครับผมให้คุณแนน เอ็น ซี Service มา ทำระบบให้นะครับ อันนี้อันนี้นะครับถือว่าระบบดีมากเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าเวลาที่เราอยากจะล้างกรองตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ปิดปั๊มก่อนนะครับ แล้วก็ลดน้ำตรงนี้ครับ พอเราลดน้ำตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาน้ำในฉีดเงี้ยครับ พวกตะกอนอะไรเงี้ยมันก็จะลงแล้วก็ออกน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ มันจะมีทุกช่องนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราอยากจะลดระบบน้ำในตู้ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็เปิดวาล์วนี้ออก มันก็จะ เป็นท่อออกน้ำเสียเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือระบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบกรองที่มันอยู่ในถังนี้นะครับ ระบบกรองที่มันอยู่ในถังนะครับ ก็คือระบบช่องแรกเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นตัวของ ผู้ดักตะกอนนะครับ เพียงแต่ว่าผู้มันมันยาวไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอา หาอะไรมาตัดนะครับ แล้วก็ช่องที่สองนะครับ ก็เป็น filter mesh นะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เราจะใส่แบคทีเรียนะครับ อ่าแบคทีเรียอันนี้คือเป็นเพียวพอนะครับ ตอนแรกมันก็จะลูกใหญ่ๆหน่อยครับ หลังๆมันก็จะเริ่มละลาย มันก็จะเข้าไปอยู่ในวัสดุกรองนะครับ มันก็จะค่อยๆละลายเล็กลง มันก็จะ เข้าไปเกาะในวัสดุกรองนะครับ อันนี้นะครับผมต้องการให้กรองบนของผมเนี่ยมันค่อนข้างเบานะครับ ผมก็เลยจะต้องใช้ตัว filter mesh นะครับ ทั้งหมดสามอันนะครับแทน แต่ลูกค้านะครับ แล้วแต่คนก็ได้ครับ แล้วแต่งบประมาณ ลูกค้าอาจจะใช้ filter mesh ช่องหนึ่งเซรามิกช่องหนึ่งเอ่อซีบาร์ช่องหนึ่งเปลือกหอยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ของแต่ละคนนะครับนี่ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ จะเป็น ยู วี อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ส่วนฟิลเตอร์เอ่อส่วน filter mesh นะครับ ก็จะให้ออกซิเจนไว้ เพราะแบคทีเรียนะครับ มันต้องใช้ออกซิเจนในการแบบขยายพันธุ์ของมันนะครับ ยิ่งมีออกซิเจนเยอะการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก็จะดีนะครับ นี่ อันนี้ดูระบบกรองนะครับ เนี่ยครับ น้ำจะไหลไปช่วงแรกอย่างนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ไหลมาช่องนี้ น้ำช่องนี้ก็จะไหลไปช่องนี้นะครับ แล้วก็เข้าระบบกรองผ่าน ยู วี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบกรองคร่าวๆของ อตัวถังกรองนะครับนี่ วันนี้นะครับเราก็พามาดูอ่างไฟเบอร์ของผมนะครับ ที่มีระบบกรองอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้เราก็มาแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะเลี้ยงปลานะครับ ว่าระบบกรองควรมีอะไรบ้าง ตู้ปลาหรืออ่างปลาควรจะมีระบบแบบไหนที่มันดีนะครับ ถ้าเรามีครบทั้งหมดแล้วเนี่ยครับ สิ่งที่มันจะง่ายสำหรับเราก็คือ เราแค่นั่งดูปลาแล้วก็ให้อาหารมัน ส่วนเรื่องการเปลี่ยนน้ำหรือเสียเวลาต่างๆนะครับ มันจะลดน้อยลงอย่างมากนะครับ อย่างตอนเช้านะครับสำหรับผมเนี่ยตื่นมาเพื่อที่จะมาให้อาหารปลาตัวนี้ใช่ไหมผมให้อาหารปลาไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำนี้นะครับ แล้วน้ำก็จะเดินไปตรงนู้นนะครับ ส่วนตอนเย็นบางวันเรารู้สึกว่า อ่างปลามันมีพวกฝุ่นตะกอนเยอะหรือว่าดูไม่สะอาดเราก็ เปิดวาล์วนะครับดูดน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเหมือนเดิมนะครับมันก็จะทำให้การโฟน้ำได้ดีขึ้นน้ำสะอาดขึ้นแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยครับมันจะมีของเสียอะไรเงี้ยครับมันก็จะเดินเข้าไปในระบบกรองนะครับทั้งหมดที่เรามีอันนี้ครับคือการตั้งเซตปลาง่ายๆนะครับ ส่วนหัวใจสำคัญลูกค้าหลายๆคนอาจจะแบบ เอ๊ะทำไมร้านเราไม่ใสเนี่ยครับผมจะบอกให้นะครับก็คือส่วนสำคัญส่วนหัวใจสำคัญของระบบกรองก็คือวัสดุกรองนะครับ วัสดุกรองเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวัสดุกรองที่มากพอแล้วก็ให้พอดีกับบ่อนะครับแล้วก็เราต้องใส่แบคทีเรียไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มีการขยายพันธุ์ของแบคทีเรียได้ดีเพราะว่าแบคทีเรียมันทำอะไรมันมันเป็นตัวดึงของเสียนะครับแล้วก็กำจัดของเสียมันทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นอันนี้คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับ วัสดุกรองไม่ว่าคุณจะซื้อดีขนาดไหนแต่ถ้าแบคทีเรียคุณแบคทีเรียไม่มีเพียงพอสำหรับบ่อกรองน้ำคุณก็ไม่มีทางใสได้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องสนใจในสิ่งนี้นะครับเนี่ยครับ อยากเลี้ยงปลาให้ดีก็คือ มีการโฟน้ำให้ดีมีออกซิเจนมีปั๊มน้ำดูดเข้าระบบกรองให้ทันนะครับ ให้มันมีรอบน้ำบางครั้งเนี่ยลูกค้าแบบโอ้โหระบบกรองดีมากแต่การดูดน้ำเบามาก เพราะมันการดูดน้ำเบามากมันก็ทำให้การแบบว่า เวลาที่เราจะน้ำจะเอา เวลาที่ปั๊มน้ำจะเอาน้ำเนี่ยจากในบ่อที่เป็นของเสียเนี่ยมาผ่านระบบกรองก็ช้าลงพอผ่านช้าลงการ ดึงของเสียก็จะช้าลงตามไปด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับให้มันเข้ากัน นะครับวันนี้เราก็เอามาคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ มีปัญหาระบบกรองหรือว่าอยากจะให้เราแนะนำอะไรก็ส่งข้อความมาทาง เพจนะครับ ส่งข้อความมาทางเพจ Facebook ก็ได้ครับหรือว่า ไลน์ แอท Thai Aquarium ครับได้ครับหรือจะมาให้เราแนะนำอุปกรณ์ ว่าต้องใช้อะไรในกับบ่อปลาก็สามารถมาสอบถามที่ร้านก็ได้ครับอยู่ตลาดปลา เจ เจ มอ นะครับห้อง บี ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ครับวันนี้เราก็เอามาคร่าวๆนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้งานกับบ่อของคุณนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ